ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ Good morning from Samui Island and this is ครัวชาวบ้าน Restaurant, the local food and seafood. Here you go. Welcome to ครัวชาวบ้าน ครัวชาวบ้าน mean local kitchen. ไปชมนิดนึงครับว่า ร้านนี้ เขาตกแต่งอะไรยังไงครับ Just wanna walking around. Oh, here. ครัวชาวบ้านสมุย Really? โอเคครับ Thanks for watching.
เป็นกะทิอีกนะเอาเป็นผัดเผ็ดไหมผัดเผ็ดเห็ดหลุกผัดเผ็ดหลุกก็อร่อยเหมือนกันอยากทานเผ็ดใช่ไหมคะ
เออมันกะทิอีกแล้วนี่
ใช่
นั่นแหละอร่อยผัดเผ็ดหลุกลองทาน
โอเค ผัดเผ็ดหลุบ
จ้ะ เห็ดหลุบ
ผัดเผ็ดเห็ดหลุกค่ะ
โอเค
ข้าวเปล่า
ข้าวสามจานนะคะ
โอเค
จ้ะ
ตอนนี้มีกี่อย่าง
ตอนนี้มีอย่างหนึ่ง
ห้าแล้วมั้ง
สี่
สองสามสี่อย่างค่ะ
หมดเหรอ
เออ
เออ มาเถอะ
แต่แต่แต่ไม่มีต้มต้มต้มน้ำนะเดี๋ยวจะแค่นี้ก่อนไหมคะแล้วดูดู
แค่นี้ก่อนแล้วกัน
แล้วค่อยค่อยว่ากันเนาะ
เล่นๆไปก่อน เครื่องดื่มนอกเหนือจากน้ำเปล่ารับ
จ้ะ
เอาน้ำ
อะไรไหมคะ
เอาน้ำอัดลมไหม
น้ำค่ะ
ข้าวสามนี่แหละ
อ่ะ แนะนำอาหารนิดนึง
เออ
อันนี้เห็ดหลุบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผัดเผ็ด
นี่ไวน์ไวน์คั่วกะทิ อืม โอเค
มีไม้คั่ว
นี่น่าจะเป็นหมูป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเห็ดเหรอ
เห็ดมันเป็นดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเล อ๋อ โอเคครับ
อืม
นี่ is like mushroom fry with uh chili and I think basil, and this is the local food, local one. Squid is like soup, coconut with coconut milk. We call ไวน์คั่ว โอเค แปลกดี อ่ะ เริ่มลุยเลยไหม
จ้ะ
ได้ได้ได้ค่ะได้
โอเค
ไก่กับหอยจ้อ
นี่คือยำสาหร่ายหอยเจาะครับ And this is uh, fish, fried fish,
เออติดเลย
salty fried fish, and this is uh น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร shell เหรอเขาเรียก shell ป่ะ
อืมหอยจ่อ
เอ่อ with seaweed, spicy seaweed.
ถึงไหมแต่ละคน อ่า
โอ้ยถอดถอดแว่นตาออกก็ไม่ไหวว่ะ พี่ต้องถ่ายหันหน้าเข้าไปไม่งั้นมันแดดมันดำ
จะถ่ายถ่ายให้เห็นอาหารก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็จะจะเข้าทะเล
อาหารด้วย
จะกินแล้ว
เออ อ่ะลุยเลย
อ่ะ ถึงไหมแตงโมถึงปะ
อ่ะถึงแหมแค่นี้เอง
อืม เอาให้ถึงนะ
เห็นไหมเห็นพี่ไหม ก็ชิมอันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คืออะไรนะแตงโม
ผัดเผ็ดเห็ดหลุบ
ผัดเผ็ดเห็ดหลุบครับ is mushroom the local food
ขอชิมก่อนนะ
เอาเลย
อืมอร่อยมากแตงโม
อร่อยไหม
แตงโม
ไอเรายังไม่เคยกินผัดเผ็ดเลยนะเนี่ย
แตงโมนี่เป็นไกด์ท้องถิ่นครับ เป็น local guide ครับ แนะนำครัวชาวบ้านมาสุดยอด แล้วก็นี่คือไวน์คั่ว ไม่ต้องงงว่าไวน์คืออะไรไวน์นี่คือปลาหมึกเขาเรียกปลาหมึกว่าไวน์
มันไม่เหมือนอะไรเลยมันเหมือนผักสักอย่างเลย
อืม
อ๋อ
ใส่กะทิด้วย coconut milk sweet
อุ้ย
ร้อน
อันนี้อร่อย นี่อร่อยมาก
เป็นหมูเหรอคะหรือเป็นอะไร
ส่วนนี้ครับนี่คือ
ไม่มีหมูเลย
สาหร่าย ผัดหอยหอยเจาะเจาะเนาะ
ยำย
เอายำยำสาหร่ายหอยเจาะ หอยตัวใหญ่วะ หอยใหญ่ไข่แดงจริงสุราษฎร์
อร่อย
ไม่อร่อย
อืม อร่อยจริงๆ อันนี้พริกน้ำปลานะคะ
ำดอกไม้ทะเลเผ็ดหลุก
อร่อย
อ่ะใช้ได้
นี่ ปลากระพงทอดน้ำปลาครับ The salty deep fried sea bass
หัวหอยตัวโตเลย
มาเปะต้องให้เปะลุยแล้ว
อ่ะขอหั่น
ตักให้เพื่อนหน่อย เยี่ยมหน่อย
ให้ผักกาดทำจะได้กินไหมเนี่ย
เฮ้ย มือเฉาะเลยนะนี่ มือหั่นเลยนะนี่
ขอบคุณครับ พอแล้วให้แตงโม
เดี๋ยวเขาหั่นให้อีกตัวเยอะ ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มาก อยากซื้อไปฝากแม่เลยนะ
เอาไปฝากแม่ไหมล่ะ
โอ้โห
สักตัว
อืม
ไม่เนี่ยไอเนี่ย
อ๋อ แม่ชอบเหรอ
เราคงเอากลับนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆมาทะเลกินอาหารทะเลจริงๆนะ
เขารีวิวกันเลยนะร้านเนี้ยเนี่ย
อืมอร่อยจริง
ปิ้ว
เต็มจานแล้วตอนนั้น
ไม่เป็นไรค่อยๆกิน
วันนั้นไอ้เจนมากินอะไรวะ เราไปนู่นแล้วผักกาด
อืม
นั่นนะบอลลูน
ไม่เกี้ย
อืม น่าเล่นเนาะ
น่าจะหลายพันอยู่นะ
ครึ่งหมื่นได้มั้ง
ชั่วโมงหนึ่ง อืมครึ่งชั่วโมงน่าจะ
กี่พันนะ
น่าจะหลายตังค์อะน่าจะพันห้าน่าจะได้นะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เป็นเป็นหมื่นมั้ง
น่าพวกนี้มันน่าจะคิดสามสิบนาทีอะไรเงี้ย โอ้แล้วเป็นหมื่นใครจะได้เล่นล่ะดีนี้
เขาหั่นไว้ให้แล้วค่ะ
ครึ่งเดียว แต่มันมาเกิดที่สุราษฎร์เลยเหรอ
จบสุราษฎร์อะ
อ๋ออันนี้ก็พูดแหลงใต้ได้
ชัดเจน
เหมือนประกาศเบาเล่ามันบอก
ชัดขึ้นอย่างนี้
ได้ไหม
อืม
ถ้าไปเที่ยวลาวนี่ไม่ต้องไม่ต้องปรับเยอะใช่ไหม
อืม
โอ้ยกลมกลืนเลย
เออ <laughs> กลมกลืน
พูดไม่ชัดเขียวเลย
โอ้
เอาจอง อะไร อะไร อืม อยู่สมุย อืมไม่ถาม ไม่ถามสักไว้ไม่ถามผักกาดไม่ถามสักคำเหรอว่าผักกาดมามันบอกไหม ก็อยู่สมุยไง อืม มาเป้ามาเป้าบางกอกแอร์เวย์มาเลย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย อะไรไม่ต้องพูดเหน่อก็ได้นะ อืม อะไร ผักกาดมากันสองคนนี่ไง มากับเราสองคนนี่ไง เออ
Thanks for watching ครับ from ครัวชาวบ้าน Samui Island Thailand.
ใครจะเหมือนจองเปิดตัวแฟนใหม่แล้ว น้องอะไรนะ